ก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับ วันนี้กันในเกม Roblox Map Kaiju Universe กันนะครับนะ เมื่อวานนะครับมีอัปเดตมานะครับ ซึ่งอัปเดตเมื่อวานนั้นก็อยู่ข้างหน้าคุณเลยนะครับนะ คือโชวะ Mechagodzilla LL นะครับ remodel นั่นเองนะครับนะ ซึ่ง โมเดลก็พอใช้ได้นะครับนะ remodel มาภาคหนึ่งหรือเปล่าวะ ของ1974แต่ ซึ่ง ไอตัวนี้ remodel มาก็โดน nerf เล็กน้อยนะครับนะ คือเวลาบินมันจะใช้ skill พ่นลำแสงลงมาไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าที่ผมไปลองใช้มาเนี่ย ก็ทำไม่ได้นะครับนะ นี่คือ ท่ายืนนะครับนะ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับท่ายืน มีหมุนมือด้วยนะ ดูเดี๋ยวดูนะครับนะ นี่นะครับหมุนมือไปแล้วนี่หมุนมือนะครับนะ ตรงนี้แหละ เราไปดู ท่าเดินดีกว่า นี่นะท่าเดินก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับนะ ก็ยังปกติอยู่นะครับนะ ต่อไปนะครับท่าว่ายน้ำ ท่าว่ายน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หมุนมือด้วยนะครับนะ แล้วก็มีฟองน้ำออกมาจำลองว่ามันมีฟองน้ำนะครับ เวลาใครหมุนมือในน้ำ มันก็จะมี ฟองน้ำนะครับ หรือว่า นี่คือท่าบินนะครับ ท่าบินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ ซึ่งก็ ใช้ได้นะครับนะสำหรับเอฟเฟกต์ที่ตามมา นี่ สวยนะ ก็ถือว่าดีเลยนะตัวนี้ก็ดีอยู่นะครับนะ ต่อไปนะครับ เราไปดูท่าที่หนึ่งกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับนะ นี่นะเป็นการกัดนะครับนะ ช่วงที่โตเกียวของผมมันฝนตกอยู่นะครับขออภัยนะ ถือว่าดีถือว่าก็แอนิเมชันก็ใช้ได้อยู่นะครับนะ ต่อไปนะครับท่าที่สอง เพื่อความดีขึ้นนะครับนะ นี่นะครับ คือ skill เนี้ยเวลามันไป ฟาร์มเซิร์ฟธรรมดา ทุกคนไม่ต้องไปฟาร์มที่เมืองแล้วนะคะ ถ้าใครชอบตัวนี้ ไปฟาร์มต้นไม้เลยนะครับนะไม่ต้องไปฟาร์มที่เมืองแล้วชอบมีแต่คนฆ่า นะครับนะไม่ต้องไปฟาร์มที่เมืองแล้วไปฟาร์มต้นไม้ดีกว่านะครับนะ นะครับนะ ไปฟาร์มเกาะกะโหลกเลยนะครับนะเพราะมันได้6หลักนะครับนะ เดี๋ยวให้ผมรีวิวเสร็จเดี๋ยวผมไปให้ดูนะครับนะ ต่อไปนะครับท่า3นี่นะครับนะปล่อยออกมาแป๊บเดียวนะครับนะ ต่อไปนะครับท่าสุดท้ายนั่นก็คือ ท่า combo นะครับนะ ไม่รู้ combo หรือเปล่าดู สองคู่ แล้วมาดูท่านี้ เป็น combo ที่น่าจะแรงนะครับนั่น damage น่าจะ1,500กว่าๆเพราะมันไม่บอก damage ด้วยนะครับนะ อันนี้ damage 300 100 0แล้วก็300อันนี้น่าจะ1,500อันเดียวนะ ไม่ก็800นะครับนะ ไปเราไปดูเสียงคำรามกันดีกว่า นี่นะครับเสียงคำราม ต่อไปนะครับเสียงคำรามที่2นี่นะครับนะ ซึ่งเวลาตายมันก็จะหัวหลุดนะครับนะเดี๋ยวดู ลองหมุน ว่าเลือดน้อยก็จะหัวหลุดอะนะครับนะ หัวหลุด ไปเราไปดูการฟาร์มของมันดีกว่า ฟาร์มต้นไม้นะครับนะ ไป นี่นะ เวลาผมจะฟาร์มผมก็ใช้ตัวนี้นะครับนะ ทำง่ายนะนี่มาฟาร์มใช้ skill หนึ่งมันก็จะได้หลัก นะครับนะ แต่ว่าถ้าสองอะ ดูนะครับดูหลัก ฟาร์มได้เลยนะ เด็ดหน้าคนจะไม่ อัปเดตหน้าคนเล็บนะครับนะ ถ้ามันเป็นตลอดไปก็ หรือไม่ก็เป็นความลับอ่ะ ผมไปพังต้นไม้ที่โตเกียวนะครับผมก็เลยไปฟาร์มเกาะกะโหลก นะ ค่อยดูดิเดี๋ยวมันโดนเดิมนะครับนะต้นไม้เยอะดีนะ ก็เลยได้แบบ รัวๆเลยอะนะครับนะ สามารถไปฟาร์มได้ อย่างเจ๋งเลย สามารถฟาร์มเกาะกะโหลกได้นะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้เลยนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน บาย ดูกันว่าอัปเดตน่าจะเป็นอะไร